สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัวการ์ตูนผลไม้นะครับ มีน้องแนะนำมาแล้วตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้วาดสักที ก็คลิปนี้เอาเป็นตัวมะม่วงแล้วกันนะครับ เป็นผลไม้ที่มีหน้ามีตาเป็นตัวการ์ตูนน่ารักนะครับ มะม่วงเราก็จะวาดเป็นเบี้ยวๆนะครับ น้องๆน่าจะรู้จักกันทุกคนเนาะมะม่วง ไม่ต้องมีโครงสร้างอะไรเยอะ แล้วก็ลูกตานะครับ กลมๆ ตากลมๆ มีคิ้วให้ด้วย ปากยิ้มนะครับ มีใบด้วยนะครับ มีเป็นก้านขึ้นมาปั๊บ หนาๆหน่อย จะได้ระบายสีง่ายๆ แล้วก็เป็นใบนะครับ ใบมะม่วงจะเป็นใบยาวๆ มีมือนะครับ มี4นิ้วก็พอ มือข้างนี้ก็ยกขึ้น แล้วก็เป็นขา น่าสงสารเนาะ ขายาวไม่เท่ากัน เสร็จแล้วนะครับ มะม่วง ต่อมามาตัดเส้นกันนะครับ ตัดเส้นไปตามที่ร่างเลย อันนี้ก็เป็นผลมะม่วงลากลงมา แล้วก็ เว้นตรงแขนไว้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาวาดมือใส่ แล้วก็เป็นผลมะม่วงลงมาอีกปึ๊บ เป็นผลมะม่วงลากลงมา เว้นตรงแขนไว้ แล้วก็วาดขานะครับ ตอนแรกจะวาดเป็นแบบขาสั้นๆ ให้มันดูน่ารัก แต่พอมาเจอขาอีกข้างหนึ่ง ถ้าสั้นมากมันจะ ไปไม่ถึงตัวมะม่วงนะครับ ก็เลยได้มะม่วงขายาว ต่อมาตานะครับ ตากลมๆ เว้นแววตาไว้ แล้วก็ระบายดำ คิ้ว ตากลมๆนะครับ เว้นแววตาเอาไว้ แล้วก็ระบายตรงตาสีดำ ต่อมาก็ปากนะครับ ยิ้มโค้งๆ มะม่วงขี้อายนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตัวการ์ตูนมะม่วงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ ง่ายๆ ลองหัดวาดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ